สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผม Nok San คนหล่อขอเล่าอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ หนึ่งในอุปกรณ์หลักของงานฉีดงานหลอมอลูมิเนียมเนี่ย เอ่อ เราหนีไม่พ้นเตาหลอมนะครับ เตาหลอมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายชนิดมาก และเตาหลอมแต่ละชนิดนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่ราคาถูกๆนะ ไม่ใช่ราคาอันเป็นบาทสองบาท ราคาเนี่ยหลายแสนหลายล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกเตา ลงในโรงงาน อันนี้ต้องเลือกให้ดี เลือกให้ดียังไง ก็เหมือนเลือกภรรยาเนี่ยก่อนจะเลือกก่อนจะแต่งงานใช่ไหมเราก็ต้องเลือกภรรยาให้เพียบพร้อมคิดให้ดีก่อน แล้วก็เลือกมันเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆ เลือกเตาก็เหมือนกัน ลงแล้วลงเลยเปลี่ยนได้ไม่ง่ายนะครับ แน่นอนเตาหลอมเนี่ยเนื่องจากเป็นอุปกรณ์หลัก แล้วก็เลือกแล้วเลือกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยก็ต้องทนุถนอมเขา มาพูดถึงเรื่องของการดูแลนะครับ มาพูดถึงการดูแลเตาเนี่ย การดูแลเตาคุณจะดูแลยังไง เช่น เตาเบ้านะ เตาเบ้า เตาเบ้า เริ่มจากเตาเล็กๆก่อน เตาเบ้าเนี่ย เวลาเราจะใส่เศษ ไม่ว่าจะเป็นเศษ scrap เศษ ingot เนี่ย ถ้าเราจะสะสมเราก็ต้องค่อยๆใส่ ค่อยๆหย่อนใช่ไหม ไม่ใช่ใส่ลงไปโทษนะ ปึ๊กลงไปเนี่ย อันนี้เตาก็เบ้าก็แตกก็พังนะครับ ถ้าเป็นเตาแบบเป็นเตา stack ที่โรงฉีดเขาใช้กันเยอะๆ ที่เป็นทั้งทั้งมีทั้งห้อง ห้องห้องเผาห้องอุ่นอย่างเงี้ย เช่นมีไอ้ที่มันจะเป็น tower เนาะที่ใส่รถนะเอา ingot ใส่รถ เอาเศษ scrap ใส่รถ แล้วก็กดสวิตช์แล้วก็ตุ๊ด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 แล้วก็ลงมาปึ๊กเนี่ยเราก็ต้องทนุถนอม เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราใส่ตัวเศษอลูมิเนียมแท่งเนี่ยเวลามันลงเนี่ยมันลง ปึ๊กปึ๊กเหมือนกันไอ้เตาก็จะพัง แล้วจะทนุถนอมเขายังไงล่ะ ก็เราตอนแรกเนี่ยเราก็ใส่เศษ overflow ใส่เศษ runner ไปรองที่ก้นเตาหน่อยนึง เวลาเราใส่ตัว ingot เนี่ยแทนที่มันลงกระแทกเตา มันก็ไม่กระแทกเตา ก็ทนุถนอมกันไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการทำความสะอาด การทำความสะอาด dross ผิวน้ำในเตาที่ผมย้ำไปหลายคลิปก่อนหน้านี้มากมายนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดผิวน้ำ เอ่อ ทำความสะอาด dross บนผิวน้ำออกไปแล้วเนี่ย ความร้อนจากหัวเผาจากหัว burner เนี่ยมันจะลงไปที่น้ำอลูมิเนียม แต่ถ้าเราไม่ทำความสะอาด dross ออกมาเนี่ยความร้อนเนี่ยมันจะมันจะชิ่งลง dross แล้วก็จะยิ่งไปถึงฝาฝาผนังเตา เตาก็จะพังนะครับ เตาก็จะบวม เตาก็จะงอก ก็ยิ่งเสียหาย เราไม่ได้ทนุถนอมเขานะครับ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยที่ผมได้ไป ช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนๆ ช่วยเหลือลูกค้าเนี่ย ก็คือปัญหาเรื่องของ ที่ก้นเตาเนี่ยมีโคลอนดัม เป็นการทำความสะอาดที่อาจจะไม่ทั่วถึงไม่เพียงพอนะครับทำให้ตัวโคลอนดัมเนี่ยมันเขาเรียกว่าไอ้ไอ้ก้อนสีดำๆอะที่มันจะกินเนื้อเตา กินแทรกเข้าไปลึกทำให้บางทีเตาแล้วเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งใช้ไปเนี่ย ยิ่งใช้เตากับอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นบวมขึ้นบางทีบอกเป็นเตาบวมหรือเตางอก นะครับ จริงๆแหละไอ้ตัวปัญหาเนี้ยบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าที่ก้นเตาเราเนี่ยมันมีตัวไอ้ก้อนโคโรดัมมากน้อยขนาดไหน ถ้าอย่างเตา ถ้าเป็นอย่างเตา เตา melt and hold มันจะกูเนี้ยเตาเตาเตาเผาแล้วก็เตาอุ่นของตัวถ้าเป็นแก๊สนะเรามีเปิดดูห้องห้องเผาได้ใช่ไหม เปิดดูห้อง melting นะ พอเปิดดูเนี่ยมันก็มันก็เห็นบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเตา เป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยไอเตาไฟฟ้าเนี่ยเขาจะปิดฝาครอบไปเลยใช่ไหม อันนี้อันนี้เปิดฝายากนานๆทีเปิดอาจจะมองลำบากมันมีวิธีดูง่ายๆเราลองไปดูสังเกตตัวบ่อบ่อหน้าเตาที่เวลาเราใช้กระบวยตักฉีดใช่ไหมครับ พอน้ำพอเราตักไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันก็ลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ดู ถ้าเราเห็นตัวอลูมิเนียม dross ตะกรันที่มันพอกอยู่ภายในขอบบ่อหรือในตัวท่ออุณหภูมิถ้ามันพอกหนักสีมันเริ่มสีคล้ำๆเป็นเปลี่ยนแล้วเนี่ย ก็คิดเลยขนาดปากบ่อขนาดนั้นแล้วใต้บ่อที่ก้นจะขนาดไหนนะครับเอาเราอาจจะเป็นจุดสังเกตกันได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าเราจะดูแลทนุถนอมเตาหลอมของเรายังไงก็แล้วแต่ถึงวันหนึ่งเขาก็ต้องป่วยก็เหมือนร่างกายคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเราจะออกกำลังกายกินอาหารดียังไงก็แล้วแต่เนี่ยถึงวันหนึ่งเราก็ต้องไปหาหมอใช่ไหมครับเราจะไปหาหมอเนี่ยเราจะต้องเลือกคุณหมอเราต้องเลือกโรงพยาบาลเลยเหมือนจะฉีดวัคซีนจะเลือกจะเลือกวัคซีนไหนจะต้องเลือกค่ายเนาะ เตาหลอมก็เหมือนกันนะครับจะเลือกคนมาดูแลเตาหลอมมาซ่อมเตาหลอมเนี่ยก็ต้องเลือก เลือกยังไง ก็ต้องเลือกว่าก็เหมือนกับเลือกหมอหมอก็ต้องมีความรู้คนมาดูซ่อมเตาหลอมของเราก็ต้องมีความรู้ ต้องรู้อะไรบ้างข้อที่หนึ่งเลยนะ ต้องรู้ว่า เตานั้นเนี่ยมีปัญหาอะไร ปัญหาอยู่จุดไหน ไม่ใช่เอะอะโอ้มีปัญหาตรงผนังรื้อหมดเลยอ๋อมีตรงนี้แยกพื้นหมดไม่ใช่เราดูว่าปัญหาไหนควรจะ cut loss ซ่อมเท่านี้พอเปลี่ยนเท่านี้พอ modify เท่านี้ได้เป็นการ ยืดอายุการใช้งานของเตาประหยัดงบให้กับลูกค้านะครับ รู้ที่สองควรจะรู้อะไรรู้ที่สองเนี่ยควรจะรู้ถึงว่า วัสดุที่นำมาใช้ในการซ่อมเตาเนี่ยควรจะ ใช้แบบไหนเพราะอะไรเพราะว่า ตำแหน่งของเตาเนี่ยมันจะเช่น พื้นเตา ผนังเตา ผนังเตาส่วนที่อยู่เหนือน้ำอลูมิเนียมผนังเตาส่วนที่อยู่ใต้น้ำอลูมิเนียมหรือว่าเอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไรหลังคาเตาหรือว่าหน้าบ่อ พวกนี้ ชนิดของวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับต้องมีความรู้ในการเลือกใช้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ต้องรู้ไปมากกว่านั้นก็คือสาเหตุสาเหตุของ การเสียหายการชำรุดของเตาตัวนั้นมาจากไหน นอกจากเตาหลอมที่เราจะต้องให้ความสำคัญให้การดูแลแล้วเนี่ยเรายังมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายที่จะต้องดูแลไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็น เครื่องฉีดระบบไฮดรอลิกในการเคลื่อนแม่พิมพ์ระบบของ oil cooler ที่เหมือนกับปอดของเครื่องนะครับ ยังมีอีกมากมายอุปกรณ์ มากมายนะครับเพื่อนๆท่านใดอยากให้มาเล่าเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับสามารถกดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็พบกับผม Nok San คนหล่อขอเล่าใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ